โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม ZAGTEEN เนาะวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในช่วงของการสอนการใช้งานโปรแกรมนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Lightroom Classic นะครับผมเนาะซึ่งก็เป็นคลิปแรกสำหรับการสอนโปรแกรมนี้นะครับผมหลังจากที่ผมจะสอนเป็น Premiere Pro ซะส่วนใหญ่แล้วก็ Photoshop หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานแสนนานเนาะเพราะว่าหลังๆมานี้ก็เป็นเน้นการรีวิวสินค้าซะส่วนใหญ่นะครับผม วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการใส่ลายน้ำในรูปภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านบนซ้ายขวาตรงกลางนะฮะได้หมดเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกก็มาที่หน้าตาโปรแกรมกันก่อนนะฮะอ่านะประมาณนี้เนาะผมจะไม่สอนวิธีการ Import หรือว่าการแต่งรูปอะไรนะฮะก็จะข้ามขั้นตอนการใส่ลายน้ำเลยแล้วกันนะฮะอันดับแรกเราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะจะใส่ลายน้ำหรือว่าจะ Export ออกไปนั่นเองนะฮะสมมุติว่าอ่าเอาเอารูปนี้สามรูปแล้วกันนะฮะผมก็กดคลิกซ้ายกด Shift แล้วก็เลือกรูปสุดท้ายที่เราต้องการเนาะจึ๊บหรือจะเลือกทีละรูปก็ได้อะกด Ctrl นะอันนี้โอเคนะหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วก็คลิกขวาข้างล่างตรงนี้นะฮะปึ๊บมาที่คำว่า export เนาะแล้วก็ไปที่คำว่า export อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทีนี้เราจะมาหน้าตาตัวนี้นะฮะ export file เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเนาะจึ๊บนะมาที่คำว่า water marking นะครับผมเนาะกดติ๊กถูกเข้าไปหนึ่งทีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันเก่าที่ผมเคยสร้างไว้นะฮะทีนี้ใครที่ไม่เคยสร้างนะมาครั้งแรกก็มาที่คำว่า edit watermark นะผม เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเข้าหน้าต่างมันน่าจะเล็กๆประมาณนี้นะก็ขยายให้มันใหญ่ๆก็ได้นะฮะเวลาปรับแต่งจะได้เห็นชัดๆเนาะอ่ะประมาณนี้ อันดับแรกเลยก็มาเขียนคำที่เราต้องการจะใส่เข้าไปเนาะอันนี้ผมว่าจะใส่อ่ะสมมุติว่าใส่เป็นชื่อช่องแล้วกันเนาะ ZAGTEEN นะภาษาอังกฤษตัวใหญ่ดีกว่านะโอเค ประมาณนี้นะฮะทีนี้เราจะมาตั้งค่าต่างๆ ที่มุมขวาตรงนี้นะฮะเนาะอ่ามาแรกเลยนะฮะอันนี้จะเป็นการ Import รูปเข้ามา จะเป็นรูปฟอนต์รูปภาพต่างๆ ก็อ่าเดี๋ยวผมทำดูแล้วกันเนาะอ่าเอารูปนี้แล้วกันนะฮะอ่ะจึ๊บอ่ะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้แต่ผมขอเอาเป็นตัวหนังสือเหมือนเดิมดีกว่านะครับผม มาดูตรงนี้นะฮะ text option นะครับผม ตัวนี้ฟอนต์จะเป็นการเลือกฟอนต์ว่าเราต้องการจะใช้ฟอนต์แบบไหนในการทำลายน้ำเนาะอ่าสมมุติว่าผมเลือก อืม เอาเอาอันไหนก็ได้แล้วกันเนาะ เอาอันนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่ ที่เห็นเห็นเขาจะใช้เป็นแบบอ่าเหมือนลายเซ็นนะ ที่เห็นบ่อยๆเอาง่ายๆอ่ะผมเอาอันนี้แล้วกันนะฮะ สมมุติให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เนาะ เป็นรูปแบบตัวหนังสือบางหนาเอียง แล้วก็หนาเอียงอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งการจัดวางของตัวหนังสือ เวลาเราพิมพ์เนี่ยจะให้มันอยู่ตรง center เลยหรือเปล่า หรือว่าให้มันไปชิดซ้ายชิดขวาอะไรประมาณนั้นนะฮะ เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีนะฮะ ก็เลือก ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีนั้นก็ มาเลื่อนตรงนี้เนาะ คลิกอย่างนี้ อ่า ถ้าอยู่ล่างสุดคือสีขาวดำ ถ้าอยู่บนสุดก็จะเป็นอ่าสีทุกสีนะฮะ อาร์ จี บี มาครบหมดนะฮะ เราสามารถเลือกได้เลยเนาะ แต่ในที่นี้ผมขอเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Shadow นะครับผม Shadow เนาะ ก็ตามตัวเลยเงานั่นเองนะฮะ มาอันล่างก่อนแล้วกันนะนี่ Angle นะฮะ จะเป็นในส่วนของตำแหน่งของ เงานะฮะ ตำแหน่งของเงาเนาะ เห็นไหมสังเกตเห็นไหมจะมีดำๆอยู่ข้างหลัง ของฟอนต์ของเรานะฮะ อ่า จะเป็นการปรับตำแหน่งองศา มันจะปรับเป็นวงกลมอย่างนี้นะ เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ผมเอาไว้ข้างล่างแล้วกัน ส่วน อ่า radius อะไรเนี่ย ก็ เป็นความชัดเบลอของอ่าตัวเงาข้างหลังนะฮะ จะสังเกตเห็นได้นะ ตัวทีนี้ offset อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสูงต่ำของเงานะฮะ อ่า เดี๋ยวผมปรับให้ดูแล้วกันเห็นชัดๆเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ น่าจะเห็นภาพกันพอสมควรนะฮะ ส่วนตัว opacity ก็คือความเข้มจางของเงานะฮะ ถ้าปรับร้อยก็ดำปึ๊ดนะดำปึ๊ด ถ้าไม่ต้องการใส่ก็ปิดไปนะ ก็ปิดไปได้เลย แต่อันนี้เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า โอเค อันดับต่อไปนะ มาตรงนี้ watermark effect opacity นั่นก็คือ มันจะทำให้ ทั้งตัวฟอนต์แล้วก็ตัวเงาเนี่ยหายจางไปนะฮะ ทั้งคู่เลยเนาะ แต่ตัว Shadow ตัวนี้มันจะหายไปแค่เงานะครับผม มันจะแยกการใช้งานกันได้เนาะ ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ในส่วนของไซส์ก็เป็นขนาดของ ฟอนต์นั่นเองนะฮะ ง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ข้ามไป ตัวนี้ก็ข้ามไปนะ inset เนี่ย โอเค มาที่จุดสำคัญนะฮะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการเลือกตำแหน่งของฟอนต์ว่าจะให้อยู่ตำแหน่งไหน ตรงกลาง บน ซ้าย ขวา ล่าง แล้วก็ เฉียง นะฮะอ่าอยู่ตามขอบนั่นเองนะผมหลักๆก็ที่เห็นก็จะอยู่ตรงกลางนะที่เขาชอบใส่กันเนาะขนาดฟอนต์ก็แล้วแต่ชอบ โอเคประมาณนี้กำลังสวย opacity อะประมาณนี้อ่าเจ็ดสิบประมาณนี้พอดีนะฮะหลังจากที่เราปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันดับต่อมานะฮะก็ทำการกดเซฟตรงมุมขวาล่างนะฮะแบบนี้ปึ๊บ ทีนี้เราก็มาตั้งค่าตัว preset ของเราเนาะว่า จะเอาเป็นชื่ออะไรเพราะว่า มันจะเซฟแล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ในงานหรือว่ารูปต่อๆไปได้เนาะก็ตั้งเป็นชื่อของ ลายน้ำที่เราเขียนลงไปก็ได้นะจะได้จำได้ง่ายๆเนาะ ประมาณนี้อ๋อ มันบอกว่า มันน่าจะซ้ำกับอันเก่า อ่ะแค่นี้พอเสร็จแล้วกด create นะฮะผมปึ๊บอ่าทีนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะคำว่า ZAG นะเพราะว่าผมตั้งชื่อ preset ว่า ZAG เนาะเมื่อกี้นี้ ก็เลือกไปเนาะ เสร็จแล้วกด export นะฮะ อ่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมดูว่าตำแหน่งที่เรา export ไปมันอยู่ที่ไหนนะฮะ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนตำแหน่งก็มาตรงนี้ choice นะครับผมกดเข้าไป อ่าผมเอาไว้ที่ได้ดีแล้วกันนะฮะได้ดีเนาะโอเค เสร็จแล้วกด select folder ปึ๊บเสร็จแล้วกด export นะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะฮะอาจจะสอนช้านิดนึงนะเพราะว่าก็ค่อยๆไปเนาะเพราะว่าบางคนตามไม่ทันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะฮะ อ่าแบบนี้นะฮะฟอนต์ที่ผมบอกมันเหมือนฟอนต์แบบอ่าลายเซ็นเนาะประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะฮะ หลักๆก็มีประมาณนี้แหละถ้าเพื่อนๆคนไหนติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปเนาะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วแหละก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผม แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ